อะไรครับสนใจ
เขาให้สัมภาษณ์
ครับคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่คนนี้แหละ
ชื่ออะไรนะ
แล้วหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ก็นำ คำสัมภาษณ์ไปออกทางเว็บไซต์
ครับ
ของทาง ไทยโพสต์ซึ่งมันก็มีข้อความหมิ่นประมาท
ตรงไหนครับที่เป็นเนื้อหา
เนื้อหาเป็นข้อความหมิ่นประมาทในนี้
วันนี้นี่นะที่จะมาแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาท ข้อหาหมิ่นประมาทของ ดร.เศรษฐกล ถาวงศ์ นะครับหรือว่าแรมโบ้ ซึ่งได้โพสต์ข้อความหมิ่นประมาท ผมนะครับหลายเรื่องซึ่งเป็นประเด็นมากมายโดย อาศัยคำพูดของ อดีตแดงหางแถว นางนิตยานาโรนะครับแล้วก็ไปออกสื่อ แล้วเนี่ยดร.เศรษฐกลเนี่ยเขาจะโพสต์ของเขาเองโดยใช้ว่านักสู้ป.4นิตยานาโรแรมโบ้อีสานอะไรต่างๆอย่างนี้ แล้วก็ อะไร กล่าวหาหลายเรื่อง โดยเฉพาะว่า อะไรเนี่ยการสร้างคำโกหกคำโตว่าตนเองคืออีโต้อีสานนำ หลังจากเลือกตั้งในนามของพรรคพลังประชาชนนะในฐานะที่เป็นแกนนำของคนเสื้อแดงเคยต่อสู้มา515ถึง56พี่ไม่รู้เลยนะว่าไอ้คนนี้นิตยานาโร น่าจะเป็นลูกน้องของใครไอ้ที่เขากำลังตั้ง ไอ้แดงแหกคอกนะครับไม่เอ่ยชื่อ นะครับ แล้วก็ แล้วทีนี้นี่ อะไร เขาบอกว่าตอนนั้นในอุดรหลังจากที่พลังประชาชนเนี่ยได้มาพี่ก็นำพลังประชาชนเข้ามาในอุดร เขาก็กล่าวหา เขาก็มากล่าวหาว่าคุณต่อพงษ์คุณขวัญชัยคุณสุรทิน คนละกลุ่มโดยรู้ดีไง รู้ดีคนละกลุ่มมันพรรคเดียวกันมึงจะรู้คนละกลุ่มได้ยังไง ก็รู้กันอยู่แล้วเพราะว่าพี่เป็นคนสรรหาจัดคนลง และหลังจากนั้นก็ได้ยกทีมยกจังหวัด และสุดท้ายอันนี้ก็ผิดเลยเนี่ยสุดท้ายพาแกนนำเสื้อแดงในอุดรธานีบินไปพบ ทักษิณที่ฮ่องกงนี่แหละในครั้งนั้นแล้วสร้าง คำโกหกคำโตขึ้นว่า สร้างโกหกคำโตขึ้นว่าตนเองคืออีโต้อีสานนำเอาสสผ่านการเลือกตั้งยกจังหวัด สุดท้ายนายใหญ่ก็หลงเชื่อ ปล่อยให้เขาหลอกบุญบำเหน็จได้เป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรทันทีหลังจากนั้นนายใหญ่ทราบเรื่องก็ถูกปลดกลางอากาศ มันไม่ใช่ ผมถูกปลดเพราะ เขายุบพรรคพลังประชาชน นะครับ ตอนแรกท่านนายกสมัครสุนทรเวชผมเป็นรัฐมนตรีช่วย แล้วกล่าวเบื้องต้นก่อนอันนี้มันคดีทั้งหมดแล้วจะเอาไปหมิ่นผมทั้งหมดซึ่งไม่ใช่ความจริงก็คือครั้งแรกมันบอกว่าผมเนี่ย เอาเสื้อแดงใครเสื้อแดงปะ ในจังหวัดอุดรเนี่ยขวัญชัยก็อยู่ก็เสื้อแดงน้องชายพี่ก็เป็นเสื้อแดงพี่พาใครหัวหน้าเสื้อแดงอุดรไม่มี ทำงานอย่างเดียวช่วงนั้น พอทำงานอย่างเดียวแล้ว ว่าเขาปูนบำเหน็จ ให้ ก็เราเป็นผู้นำของอุดรตอนนั้น ได้สสมา10 คนพอได้สส10 คนเขาก็เป็นรัฐมนตรีช่วย ความกล่าวหาที่ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเราไปเลียนายที่ฮ่องกง นี่ นะครับและไม่ได้พาแกนนำเสื้อแดงที่ไหนไปด้วย เสื้อแดงมันก็คือพรรคเพื่อไทย พรรคไทยพรรคพลังประชาชนในตอนนั้นหลังจากไทยรักไทยก็ไม่เป็นพลังประชาชน พอเป็นพลังประชาชนก็เป็นเพื่อไทยในทุกวันนี้ในตอนนั้นเนี่ย นะครับนี่ก็ได้เป็นรัฐมนตรีโดยการทำงานมาโดยตลอด ในนามของอีโต้อีสานมันก่อนหน้านั้น อีโต้แลมโบ้ก็คู่กัน อีนี่เนี่ยมันรู้จักดีแค่ไหนเนี่ย เพราะพี่จะฟ้องทั้งสองคน ฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทหนึ่งนิตยานาโน อยู่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าไม่มีก็ต้องนำสืบนายอานนท์มันลูกน้องนายอานนท์ต้องนำสืบ พวกนี้ขึ้นศาลหมดนะฮะ มันรวมหัวกันแล้วก็เขียนหนังสือขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้เสกสกลเนี่ยดร.เสกสกลเนี่ย แล้วก็มาบอกว่าบุญบำเหน็จให้อย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นไม่กินมึงจะเคลียร์คนก็เคลียร์ไปใช่ไหมฮะ ดูคนละข้างก็เคลียร์ไปทรยศหักหลังใครก็ว่ากันไป ใช่ไหมแต่ว่าคำพูดตรงนี้ต้องเจอกันที่ศาล ผมก็เลยมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน นะครับและหนังสือเนี่ยนักสู้ป.4 เนี่ยนะฮะ นี่คนนี้ เดี๋ยวนี้ก็ไปเป็นสีเหลือง นะครับคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เพื่อไทยเราก็รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกันเราก็เทิดทูนสถาบันมหากษัตริย์เหมือนกัน ใช่ไหมฮะ นั่นแหละผมก็เลยบอกว่า เนี่ยประเด็นทั้งหมดเนี่ย อะไรนะคุณจะปกป้องแลมโบ้อีสานคุณก็ปกป้องไปแต่มากล่าวหา นายพีระชัยในอีโต้อีสานเนี่ย ในทางที่ไม่ดีหาว่าผมไปเลีย มันก็ต้องดูลูกพี่มันดิมันเลียแค่ไหนล่ะเดี๋ยวนี้ นะ ก็เท่านั้นอ่ะ เพราะนั้นก็ ต้องเจอกัน แล้วทีนี้มันยังโกหกคำโตอีกนะครับ กล่าวว่าวันนี้อีโต้อีสานหรือนายธีระชัย แสนแก้วลงพื้นที่หาเสียงวังสมอศรีธาตุและชัยวานก็ไม่มีคนต้อนรับเพราะเคยด่าสสและแกนนำแดง ตัวนี้ก็โกหกคำโต หลักฐานที่ผมเคยด่ามีที่ไหนตั้งแต่ผมบอกผมถูกเว้นวรรคทางการเมืองผมก็ไปยืนนิ่ง พอยืนนิ่งแล้วก็ให้ลูกน้องลงสมัคร พอมันครบแล้วเราก็จะไปเบียดบังเขาทำไม สุดท้ายพอแก้รัฐธรรมนูญใหม่ผมก็กลับมากลับบ้านหลังเก่าซึ่งเป็นที่รู้กันดีแล้วมีใครไปต้อนรับผมบ้างวะอุดรเนี่ย นะครับ นี่แหละ ทำให้หัวคะแนนอะไรนะทะเลาะกันวุ่นวาย หัวคะแนนที่ไหนทะเลาะกันวุ่นวายมันทะเลาะกันที่ไหนเดี๋ยวนี้ แล้วอยู่ที่พรรคเขาจะตัดสินใจให้ใครลง เพราะฉะนั้นโกหกทั้ง กระเบียดเลยในเลือกตั้งเขต ทั้ง3อำเภอก็ไปดูสิผมเป็นประธานชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานเป็นนายกสมาคมชาวไร่อ้อย เป็นประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางระดับประเทศ ใครไม่รักผมบ้าง พวกอาชีพ และคนนี้มันทำอะไรมันมีอาชีพอะไรเนี่ย นะครับที่มากล่าวหาเรารู้ตัวเองรู้ธีระชัยดีหรือยัง
สรุปแล้ววันนี้เราแจ้งจะแจ้งความ
เราจะแจ้งข้อหาหมิ่นประมาททั้งหมด
มีใครบ้าง
โดยแจ้งข้อหาก็คือหนึ่งแจ้งข้อหาจำเลยที่หนึ่งที่มันสัมภาษณ์
นิตยา
ก็คือนายนิตยานาโร
แล้วทาง
อันที่สอง
เศรษฐพลดร.เศรษฐพลนี่ก็ได้นำข้อความของนางนิตยา
ข้อความของนิตยาเนี่ยไปลงเฟซบุ๊กแล้วก็หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ผมไม่แจ้งหรอกนำสืบเอา
นาโนนี่มาลงเฟซบุ๊ก
นะครับ ไม่มีปัญหาอาจจะ ถ้านั้นก็จะแจ้งทีหลังก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกเพราะเราได้ทำหนังสือไปแล้วว่าทำหนังสือไปถึงหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์แล้วไปถึงนางนิตยาแล้วว่าคุณได้สัมภาษณ์จริงไหมหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์คุณได้ลงจริงไหม ทำไปแล้วหนังสือ โดยให้ทนายทำไปแล้วในเมื่อเขาไม่ตอบมาก็แสดงว่า ก็จบ ผมก็เลยตัดสินใจมาแจ้งความ นะครับ
คิดว่าเป็นการ discredit ก่อนที่จะมีสนามเลือกตั้งไหมครับ
ก็เขาก็คง discredit ผมอะนะฮะ discredit ผมเพราะว่าผมกลับมาอยู่พรรคเพื่อไทย ผมกลับมาอยู่พรรคเพื่อไทยเพราะตอนนั้นผมถูกเว้นวรรคพอถูกเว้นวรรคผมจะกลับมาไม่ได้เพราะว่าสสเพื่อไทยอุดรมันครบ8 คนพอแก้รัฐธรรมนูญใหม่มันเพิ่มอีกคนหนึ่งผมก็กลับมานะครับผมก็กลับมาแล้วพรรคก็เต็มใจด้วยในการที่จะรับผมลงและผมลงเขตอำเภอกุมภวาปีเขาตัดสินใจแล้ว
แล้วประเด็น ครับแล้วเรื่อง
เขตกุมภวาปีหนองแสงโนนสะ
ครับเรื่องนี้ได้รายงานไปทางพรรคหรือยังครับว่ามีการกล่าวหากันอย่างนี้แล้วก็มีการแจ้งความ
โอ้ยผมบอกตั้งนานแล้ว ซึ่งไม่เกี่ยวกับพรรคมันเป็นเรื่องส่วนตัวผม เป็นเรื่องส่วนตัวผม เป็นเรื่องส่วนตัวที่เขากล่าวหาผมว่าผมไปเลียนาย พูดภาษาชาวบ้านเขา ผมอย่างคนธีระชัยเลียคน เพราะเรามีศักยภาพของเราเราทำงานเป็น นะจนถึงขณะนี้ผมมีอาชีพของผมคือการเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อย นะครับเป็นเจ้าของสวนยาง และในขณะเดียวกันผมไม่ได้เล่นการเมืองผมก็มีงานทำ ผมอยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นนี่อย่ามากล่าวหากันแบบลอยๆถ้ากล่าวหากันแบบทำให้ผมได้เสื่อมเสียว่าผมนี่ได้มาเพราะผม พานำพาเสื้อแดงแล้วก็ไปโกหก โกหกได้ยังไงเขาก็รู้ทั่วบ้านทั่วเมืองว่าได้เขามา10 คน ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าผมเป็นรัฐมนตรีได้ยังไง เขาก็คงจะมองว่าเมืองหลวงของอุดรมั้งเมืองหลวงเสื้อแดงมั้งตอนนั้นได้มาในนามพลังประชาชน10 คนและผมก็ไม่ได้ถูกปลดออกด้วย ครั้งแรกท่านนายกสมัครสุนทรเวชถูกกล่าวหาว่าทำกับข้าวออกทีวีมาประชุมนี่ที่นี่นะฮะเดือนกันยายน นะครับสิงหา นะครับเมื่อปี51แล้วเสร็จแล้วกลับไปก็ เขาก็ถูกปลดออกพอถูกปลดออกผมก็รักษาการเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรจนมีการเลือกตั้งนายกใหม่ในเดือนกันยายน51พอเลือกตั้งนายกก็ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็เป็นต่อ ผมไม่ได้ถูกปลดออกนี่ก็โกหกเท่าที่ผมจำได้ในหนังสือ โกหกทุกเรื่องแต่งเรื่องกันขึ้นมานะครับ
อยากจะฝากถึงฝ่ายตรงข้ามเราไหมครับฝ่ายที่กล่าวหาเรา
ฝ่ายที่กล่าวหาก็ไปเจอกันในศาลนะฮะไปคุยกันในศาล ว่าผมเอาแน่ เวลาผมโต้ไปก็ไปแจ้งความผม นะครับที่โรงพักดุสิตก็ไม่เป็นไรก็ไปคุยก็คุยกันก็เจอกันเขาก็แจ้งความผมเหมือนกัน เสกสกลเนี่ยนะฮะ ก็ยินดีด้วยที่จะเป็นหัวหมานะครับ ที่จะไปเป็นหัวหน้าพรรคเองอ่ะยินดีกับเขาด้วยให้เป็นใหญ่เป็นโตในฐานะน้องนุ่ง ไม่เป็นไรหรอกในเรื่องนั้นก็คือเรื่องการเมืองก็ว่ากันไป แต่เรื่อง การกล่าวหากันลอยๆโดยให้ แดงหางแถวอดีตแดงหางแถวหมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ยมากล่าวหาอย่างนี้ ผมไม่ยอม นะผมไม่ยอม ถ้าเป็นความจริงผมยอม กราบ9 ครั้งก็ได้ไม่จำเป็นต้องกราบ3 ครั้งนะฮะ ถ้าเป็นความจริง ถ้าไม่เป็นความจริง ก็อย่าพูดอย่ากล่าวหากัน เท่านั้น นะครับ
โอเคครับ